ฮัลโหล วันนี้เราอยู่กันที่โรงแรมผึ้งหลวงริเวอร์ไซด์นะครับ มาทานข้าวกันที่ร้านอาหารตำรับริมน้ำ อืม นี่อยู่ด้านหลังนี่ อืม นะ เป็นโรงแรมติดริมแม่น้ำจันทร์เลยนี่ ด้านหลังเป็นแม่น้ำจันทบุรี บรรยากาศดีครับ แนะนำว่าถ้ามาควรมาช่วงเย็นๆก่อนพระอาทิตย์ตกมาดู บรรยากาศริมแม่น้ำ สวยงาม สบาย เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศรอบๆ แล้วก็ไปสั่งอาหารกินกัน อันนี้เป็นยำแซลมอน อืม ส่วนอันนี้หมูกรอบจิ้มแจ่ว ปอเปี๊ยะทอด อันนี้ยำแซลมอน หมูกรอบจิ้มแจ่ว ปอเปี๊ยะทอด หอม ส่วนอันนี้ต้มยำปลากระพง อันนี้เป็นบรอกโคลีผัดกุ้ง
ไม่ไม่ผักแต่หวานกรอบ
ส่วนอันนี้กินข้าวแล้วต้องกินหวาน บัวลอยมะพร้าวอ่อน ของหวานตบท้าย มาเป็นลูกเลยครับ อืม อร่อย อร่อย ไม่หวานมาก กำลังดี อิ่มแล้ว <laughs> ก็โอเคนะครับ รสชาติอาหารถือว่าใช้ได้ กลางๆ ไม่ได้ว่าถึงกับอร่อยมากหรือว่าแย่ แล้วก็บรรยากาศดี ถ้าเป็นไปได้ถ้าจะมา ก็ให้มาสักประมาณห้าโมง มาดูพระอาทิตย์ตก มันจะได้แสงเย็นบรรยากาศดีมาก โรงแรมผึ้งหลวงริเวอร์ไซด์นี่ก็จะอยู่ ตรงเลยพระยืนมาหน่อยนึง อยู่ทางซ้ายมือครับ เป็นซอยเข้ามา ลองแวะมากันได้ครับ ถือว่าโอเคมากเลย โอเค มาละวันนี้ บ๊ายบาย